ทุกๆความสำเร็จนะครับไม่ใช่เกิดจากเรา ก้าวกระโดดแล้วมันจะประสบความสำเร็จเลยนะครับนะฮะ ฉะนั้นความสำเร็จนั้นมัน แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยชัดเจนไหมนะ ความสม่ำเสมอนะครับนะฮะในการที่จะ ก้าวเดินต่อไปนะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับนะฮะ เราต้องระลึกเสมอว่า มันทั้งต้องเจอทั้งปัญหาอุปสรรคนะฮะ แล้วก็สิ่งที่มันกีดขวางบางครั้งเราอาจจะเหนื่อย หรือท้อนะครับนะฮะแต่ก็ขอให้รู้ไว้ว่า ความเหนื่อยความท้อนั่นแหละมันคือ บทเรียนนะฮะมันเป็น บทเรียนที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองไปในทุกๆมิตินะฮะเพื่อที่จะ เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนะฮะ นั้นความสำเร็จหลายๆคนอาจจะไปเทียบเคียงกับคนอื่นนั้นมันเหนื่อยนะครับนะฉะนั้น อย่าไปเทียบเคียงกับคนอื่นอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไป หาคำเปรียบเปรยอะไรเลยนะครับนะจงทำ ในสิ่งที่ตัวเราเนี่ยคิดว่าทำได้ ทำไหวนะครับนะ ถ้าเหนื่อยก็แค่นั่งหยุดพักหรือนอนพักหลับตา สัก แป๊บหนึ่งสัก1หรือ2นาที มันก็จะช่วยผ่อนคลายนะฮะทำให้เรานั้นหายเหนื่อยพอเราหายเหนื่อยเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมา ดูต่อว่า เส้นทางที่เราจะเดินไปนั้นนะฮะมันมีอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เราต้องอยากที่จะเดินนะครับนะฮะ นั้นความสำเร็จของแต่ละคนนั้น มันสำเร็จไม่เท่ากันจะช้าจะเร็วมันก็คือความสำเร็จอยู่ดีใช่ไหมครับนะฮะ หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนะฮะ ไม่มากก็น้อยนะฮะในการเป็นครีเอเตอร์เองก็เช่นกันนะครับนะ มันมีวันแหละที่เหนื่อยท้อหรือว่า burnout นะครับหรือว่าเรียกว่าภาวะหมดไฟแล้วกันนะครับนะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะฮะเหนื่อยให้หยุดพักนะครับ พอพักเสร็จก็ กลับมานะฮะ กลับมาทบทวนในเป้าหมายของตัวเองที่จะเดินไปเนี่ยนะครับนะว่าจะเดินไปอย่างไรให้ถึงเป้าหมายได้นะครับนะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพนะครับ มี เทคนิคนะที่แตกต่างกันออกไปซึ่งศักยภาพเหล่านี้ มันมาจากประสบการณ์ที่เราเจอนะครับนะฮะมันทำให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้น ดีขึ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการที่จะเดินทางสู่เป้าหมายเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะฮะ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่า เดินไปถึงเป้าหมายแน่นอนนะครับนะ หากชอบคลิปนี้นะครับนะ สามารถที่จะส่งต่อให้เพื่อนๆคุณได้หรือว่า จะแชร์หรือคอมเมนต์มาหรือว่าจะ มาขอคำปรึกษาผมได้ก็ยินดีที่จะตอบนะครับนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับในการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายนะครับ สู้ๆ